สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Aum AK เช่นเคยวันนี้เราจะมาทำถั่วงอกนะครับ วัสดุเราก็มีแก้วน้ำนะครับวันนี้เราใช้แค่3ใบนะครับนี่เช็ดชู่ แล้วก็ถั่วงอกที่เราแช่น้ำไว้นะครับ พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับโดย แก้วมาแล้วเราก็เอา หยิบกระดาษเช็ดชู่มานะครับผม ก็ลองไว้แล้วเราก็ บีบน้ำเราก็ต้องเตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับทุกคน เราก็ใส่น้ำไปพรมน้ำให้มันเปียกครับให้มัน แบบว่ามันเปียกนะครับแล้ว เวลาถั่วงอกงอกมันจะได้ ง่ายๆออกง่ายๆนะครับ ก็มาลองดูนะครับว่ามันจะ สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับเราก็โรยถั่วงอกไปเลยทีนี้เรา โรยเม็ดถั่วเขียว ไม่ใช่เม็ดถั่วงอกมันต้องเป็นเม็ดถั่วเขียว เราก็โรยเม็ดถั่วเขียวไปเลยนะครับ เราก็พูดผิดนะโรยไปเรื่อยเม็ดถั่วเขียวนะครับ แล้วเราก็ จัดกระดาษเช็ดชู่เติมลงไปอีกนะครับ เราก็พรมน้ำ นี่นะครับเป็นการปลูกที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม ลองทำกันดูนะครับ เราก็พรมน้ำไปอีกพรมไปพรมไปจนมัน เปียกเยอะๆมันจะได้แบบ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเวลา ถั่วงอกมันเป็นแบบว่ามันต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ เราก็ใส่ไป โรยไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันครับ อันนี้ผมจะทำประมาณ3ชั้นนะครับ คือการทดลองปลูกนะครับ เขาบอกว่ามันปลูกง่าย ปลูกแป๊บเดียวได้กินแล้วก็ลองดูเลย แล้วพรมน้ำต่อไปนะครับ พรมน้ำต่อไปถ้าใครมาดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นอกเรื่องนิดนึงช่องน้องใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปต่อเราก็โรยโรยโรย อันนี้น่าจะใส่สัก4ชั้นนะครับ มันต้องทดลองดูนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับไม่อันนี้นะครับ ลองใครลองมันทดลองครับ ดูดิว่าเราจะเอามาผัดกินได้ไหม เราก็พรมน้ำไปอีกครับพรมน้ำไปเรื่อยๆให้มันชุ่มเลยนะครับ แล้วก็เอาเม็ดถั่วเขียวโรยไปนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวมันก็เป็นถั่วงอกก็คืออย่างเดียวกันนะ เม็ดถั่วเขียวโรยลงไปเพิ่มไปเพิ่มไปปุ๊บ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  โรยลงไป อาจจะหนาหน่อยครับอาจจะเยอะหน่อยนะเราก็ลองดู ว่ามันจะได้กินหรือเปล่า เราก็ทดลองไปก่อนครับ เราก็หยิบแก้วมา แล้ว แต่แก้วเราเจาะรูไว้แล้วนะครับเพื่อแบบระบายอากาศระบายความชื้นพวกอะไรประมาณเนี้ยผมก็ ไม่เก่งเท่าไหร่ลอง เพราะมันปลูกง่ายอ่ะ มันทำง่ายเพราะว่ามันก็อันนี้แหละก็ลองดูนะครับ แล้วก็โรยเม็ดถั่วเขียวไปอีกนะครับโรยไปโรยไป โรยไปแบบ แล้วแต่ ความต้องการนะครับ สูตรใครสูตรมันความต้องการใครต้องการมัน รวบรัดเลยนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็ตัดมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็พรมน้ำครับก่อนปิดฝาเราพรมน้ำ พรมน้ำพรมน้ำเข้าไปนะครับ ให้มัน ชื้นให้มันชุ่มนะครับไม่ใช่ให้มันชื้นให้มันชุ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการ ปิดฝามันนะครับก็ตอนนี้เอาให้ชุ่มก่อนครับ น่าจะสักประมาณ2วัน3วันนะครับก็น่าจะ ได้แล้วเดี๋ยวต้องรอดูฝากกดติดตามด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าใครดู จนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับถ้าใครดูคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบก็ผมก็ขอบคุณมากนะครับฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยนะครับ แต่ว่า เราเริ่มปิดฝาแล้วเรามาปิดฝาก่อนดีกว่า ปิดฝา ให้สนิท <laughs> เพราะมันชุ่มแล้วนะครับข้างในนั้นมันชุ่มน้ำชุ่มอะไรแล้วปิดฝาให้สนิทเลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็เอาผ้าคลุมนะครับผมจะเอาเป็นผ้าคลุมนะครับ ปิดแสงปิดแล้วเอาผ้าคลุมให้มันนะครับ แต่ว่าก็จะรดน้ำ